เวลาที่เราต้องการที่จะสร้าง culture อะไรสักอย่างเนี่ยให้เกิดขึ้นภายในองค์กร การที่เรามีการสื่อสารที่ทั่วถึงค่ะ แล้วก็มากเพียงพอ ก็จะทำให้การสร้าง culture นี้สามารถเกิดขึ้นได้รวดเร็ว แล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะเอาแอปพลิเคชันตัวหนึ่งมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนะคะ ซึ่งแอปนี้ชื่อว่า Engagement and Connect Center หรือว่าที่เราเรียกสั้นๆกันว่า Engage and Connect เป็นแอปที่เข้าใจ pain ขององค์กรนะคะว่ายิ่งมีพนักงานมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสื่อสารได้ไม่ทั่วถึงค่ะ สามารถประกาศข่าวสารได้แบบ real time ตรวจสอบข่าวสารก่อนเผยแพร่ได้ แล้วก็เลือกกลุ่มผู้รับข่าวสารได้ ผู้รับข่าวสารเนี่ยยังตอบกลับได้หลายแบบ และเราก็จะเห็นสถิติการตอบกลับของผู้ที่รับข่าวสารด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างได้รับข่าวสารไหมหรือว่ามี action ยังไงกลับมาหาเราบ้างค่ะ แล้วสิ่งที่ถือว่าเป็นโบนัสเลยนะคะ ยิ่งองค์กรของคุณเนี่ยมีการใช้งานหรือว่ามี license Microsoft 365 หรือว่า license อื่นๆนะคะของ Microsoft บางอย่างอยู่แล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องซื้อ license เพิ่มเลยค่ะ แถมยังติดตั้งเร็วเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้นค่ะ หากคุณเป็น HR หรือว่าคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารภายในองค์กร อยากหาเครื่องมืออะไรสักอย่างเพื่อมาตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ ก็สามารถติดต่อ ZyGen เข้ามาเพื่อปรึกษาเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ที่เราสามารถ customize เพื่อให้ตอบโจทย์กับความต้องการขององค์กรของคุณเลยค่ะ โดยการสแกน QR code ตอนนี้หรือว่าคลิกลิงก์ในแคปชั่นได้เลยค่ะ